มีปัญหากับเพื่อนบ้านถนนบ้านในทาวน์เฮาส์อ่ะมันแคบ เขาก็จอดเลยมาแล้วเราออกจากบ้านไม่ได้อ่ะจนถึงขั้นแบบแจ้งความกันเลยอะไรอย่างเงี้ย สวัสดีค่ะ ชื่อมะปรางนะคะ ที่เลือกหมู่บ้านนิราวิลเพราะว่าอันดับแรกเลยอ่ะเราอ่ะอยู่บ้านทาวน์เฮาส์มาก่อน และทีเนี้ยเราอ่ะมีปัญหากับเพื่อนบ้าน ถนนบ้านในทาวน์เฮาส์อ่ะมันแคบ มันไม่มีที่จอดรถอะค่ะ เราติดป้ายหน้าบ้านว่าห้ามจอดอ่ะเขาก็มาจอด บางทีเขาก็จอดแบบว่าเลยมาหน้าบ้านเราอย่างเงี้ยนิดนึงอ่ะแล้วเราออกจากบ้านไม่ได้อ่ะจนถึงขั้นแบบแจ้งความกันเลยอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าให้ตำรวจเขาเข้ามาเคลียร์เนาะเขาก็ไม่ยอมเราก็ไม่ยอมก็มีปัญหาอย่างเงี้ยกันมาเรื่อยๆ ก็เลยแบบไม่ไหวแล้ว คือแบบไม่ไหวจริงๆ ไม่รู้จะแก้ปัญหายังไงก็เลยพาที่บ้านนะคะมา survey หาบ้านอย่างแรกคือมองหาถนนก่อนเลย ถนนกว้าง แล้วก็ที่จอดรถที่แบบจอดได้เยอะไม่มีใครมาขวางหน้าบ้านเราได้อะไรอย่างเงี้ยพอมา survey ปุ๊บได้มาเจอนิราวิลวิลเลจพลัสเนี่ยค่ะพอเข้ามาปุ๊บอะชอบอย่างแรกเลยก็คือถนน main หลักน่าจะกว้าง 12 เมตร และทีเนี้ยเดี๋ยวจะให้ดูหน้าบ้านนิดนึง ที่ชอบเลยอันเนี้ย เซลล์บอกว่ากว้าง 9 เมตร กว้างมาก ส่วนอันเนี้ยในบ้านก็จอดได้อีก 2 คัน แล้วก็พื้นที่รอบบ้านอะเยอะ เพราะว่าเราอยู่ทาวน์เฮาส์เนาะ ทาวน์เฮาส์มันจะไม่มีพื้นที่รอบบ้านนะคะเรามีหลานน้อย แล้วก็เราก็ชอบสังสรรค์ปาร์ตี้อะไรเงี้ย ไม่ติดเพื่อนบ้านไม่ต้องตีกับใคร บ้านเรากำลังตกแต่งอยู่นะคะ พาเข้าไปชมในบ้านค่ะ wall เนี้ยเราเลือกเอง แต่ว่าทางโครงการอ่ะเขามี service โครงการเขาก็จะแบบแนะนำช่างที่จะมาติด wall ให้เรานะคะ อันนี้คือแบบใหม่เอี่ยมเลยนะ ตู้เย็นเพิ่งลงเลย หลังบ้านก็ยังมีพื้นที่อีก
ส่วนผนังก็ก่อด้วยอิฐมอญแดงด้วย
สามารถต่อเติมได้ เดี๋ยวกำลังคิดอยู่ค่ะว่าจะต่อเป็นอะไร มี 3 ห้องนอน แม่เราก็อายุเยอะแล้ว ก็เลยดีด้วยไม่ต้องแบบเดินขึ้นชั้นบนชั้น 2 ประตูเซลล์บอกว่ามันเป็น UPVC ทนร้อน ทนน้ำ ไม่มีปัญหาเรื่องปลวกค่ะ ต่อมาที่ห้องนี้นะคะ ให้สำหรับห้องของหลานสาว อันนี้มาห้องสุดท้ายค่ะ เป็น Master Bedroom ที่ชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือมีห้องน้ำในตัว อุปกรณ์ของสุขภัณฑ์จะเป็นของ American Standard ค่ะ ทนแข็งแรง ชอบมาก ชอบสีกระเบื้องด้วย
และที่ชอบอีกอย่างเลยอะค่ะ ก็คือโครงการเนี้ยเขาจะสร้างไม่เยอะรู้สึกจะแค่ 116 ยูนิตนะคะ มันเลยทำให้รู้สึกไม่แออัดดีค่ะ ข้อดีของโครงการนะคะ นอกจากถนนจะกว้างแล้วอะนะคะ ส่วนกลางเขาก็คือมีสิ่งอำนวยความสะดวกให้ครบครันเลยค่ะ มีสระว่ายน้ำ มีคลับเฮาส์ไว้แบบให้เราไปใช้บริการได้สะดวกด้วยค่ะ ของเราเป็นแบบกู้ซื้ออะเนาะ ตอนแรกเราก็กลัวจะกู้ไม่ผ่านนะคะ แต่ว่าเซลล์เขาก็แนะนำได้ดีค่ะ ก็กู้ไม่ยากเลย แล้วก็ยังมีเงินเหลือได้มาแบบตกแต่งบ้านต่อเติมบ้านเพิ่มอีกด้วยค่ะ
โอ้ ชัดๆเลยถนนกว้างแค่นี้เลยค่ะ
ถ้าสนใจโครงการนิราวิลวิลเลจพลัสมาเป็นเพื่อนบ้านกันนะคะ